Blackpink, Blackpink, Blackpink.
ล่าสุดกลุ่มศิลปินหญิงชื่อดัง Blackpink ได้จัดงาน Pink Carpet เพื่อเปิดตัวภาพยนตร์คอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink in Cinemas ที่ห้างสรรพสินค้าไทม์สแควร์ในเขตยองดึงโพตะวันตกของกรุงโซล นี่เป็นครั้งแรกในรอบ 11 เดือนที่ทั้ง 4 สมาชิกได้แก่เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่าปรากฏตัวร่วมกันในที่สาธารณะนับตั้งแต่คอนเสิร์ตสุดท้ายของทัวร์ Born Pink ในเดือนกันยายนปีที่แล้ว งานนี้เกิดขึ้นเพียง1วันหลังจากครบรอบ 8 ปีของวงไทม์สแควร์ในวันศุกร์ถูกตกแต่งด้วยพรมชมพูสดใสแทนที่จะเป็นพรมแดงตามปกติที่ใช้ในงานภาพยนตร์ ซึ่งเป็นการเน้นสีที่เป็นเอกลักษณ์ของวง Blackpink สมาชิกของ Blackpink ดูตื้นตันและมีความสุขมากกับจำนวนแฟนคลับที่มารวมตัวกันในสถานที่นี้เพื่อดูเหล่าศิลปินอย่างใกล้ชิดพวกเธอใช้เวลาในการโต้ตอบกับแฟนคลับลิงก์ชื่อแฟนคลับของ Blackpink ด้วยการเซ็นลายเซ็นและถ่ายเซลฟี่ งานนี้ปิดท้ายด้วยการตัดเค้กสีชมพูเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 8 ปีของวงและการถ่ายรูปกลุ่มร่วมกัน ภาพยนตร์คอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink in Cinemas ซึ่งมีกำหนดเข้าฉายในวันพุธที่จะถึงนี้เฉพาะที่โรงภาพยนตร์ CGV จะนำเสนอ footage จากคอนเสิร์ตสุดท้ายของทัวร์ Born Pink ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 16 และ 17 กันยายนปีที่แล้วที่กอชิออกสกายโดมในเขตกูโรตะวันตกของกรุงโซลภาพยนตร์นี้จะเข้าฉายใน 110 ประเทศรวมถึงเกาหลีใต้สหรัฐอเมริกาและอังกฤษ แน่นอนว่าเมื่อแฟนๆ ได้เห็นก็เข้ามาคอมเมนต์กันรังรัดอย่าง แค่อ่านข่าวนี้ก็รู้สึกถึงความรักที่แฟนๆ มีให้กับ Blackpink จริงๆ ดีใจที่ได้เห็นทั้งสี่สาวกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง พวกเธอดูมีความสุขมาก เป็นการจัดงานที่สวยงามมากพรมชมพูเข้ากับวง Blackpink สุดๆ คอนเสิร์ตนี้ต้องเป็นภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมแน่นอน ไม่เคยคิดว่าการเปลี่ยนพรมเป็นสีชมพูจะทำให้งานดูน่ารักขนาดนี้ เสียดายที่ไม่ได้ไปร่วมงานแต่ก็รอดูหนังในโรงอย่างใจจดใจจ่อ สมาชิกทั้งสี่ดูดีมากไม่ว่าจะผ่านมาแค่ไหน พวกเธอก็ยังเป็นที่รักของแฟนๆเสมอ ขอบคุณที่นำเสนอภาพถ่ายเหล่านี้ มันทำให้รู้สึกเหมือนได้อยู่ในงานด้วยเลย รอไม่ไหวที่จะเห็น footage คอนเสิร์ตที่กอชิออกสกายโดมอีกครั้ง ภาพพรมชมพูกับ Blackpink มันเข้ากันสุดๆจริงๆ ดีใจที่เห็นพวกเธอมีความสุขแฟนๆ ก็สุขใจไปด้วย การกลับมาครั้งนี้น่าจะเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งใหญ่ต่อไป Blackpink ทำให้ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับพวกเธอดูมีเสน่ห์เสมอ หวังว่า Blackpink จะมีการจัดงานแบบนี้อีกในอนาคต แฟนคลับที่ได้ไปร่วมงานนี้โชคดีมากๆ ภาพยนตร์คอนเสิร์ตครั้งนี้คงจะทำให้แฟนๆ หวนคิดถึงช่วงเวลาที่ดีที่สุด 8 ปีแล้ว Blackpink ยังทำให้แฟนๆ หลงรักได้เสมอ เป็นงานที่น่าจดจำจริงๆ ขอบคุณสำหรับความสุขที่พวกเธอสร้างให้กับแฟนๆ ขอให้ Blackpink มีความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆ